อ่ะนะครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมโอ๊ตท่าอิฐนะครับ และต่อจากคู่นะครับผมที่ผมเพิ่งลงไปนะครับผมและคู่นี้ก็ถือได้ว่าเป็นคู่ที่น่าดูอีกคู่หนึ่งนะครับผมแล้วก็อันนี้ผมขอเกริ่นก่อนเข้าคลิปนะครับว่า คู่นี้นะครับผมมีบทเรียนนะครับผมแล้วก็มี การเรียนรู้นะครับสำหรับมือใหม่เนาะนะครับได้อย่างดีทีเดียวเลยนะครับสำหรับใครที่อาจจะ เพิ่งจะได้เข้าสนามนะครับหรือว่าเพิ่งจะได้เคยแข่งขันหรือกำลังคิดจะแข่งขันนะครับผมอยากให้ดูคู่นี้นะครับผมไว้เลยนะครับผมว่าแบบระดับเซียนนะครับว่าแบบเขาจะเจออะไรภายในสนามบ้างนะครับคู่นี้เนี่ยน่าศึกษาครับเดี๋ยวมีเคสมี study case study นะครับผมให้ศึกษาแน่นอนนะครับคู่นี้คือคู่ พี่บอลวโรฒม์นะครับผมพบกับ พี่กมลนะครับหรือฉายาพญาไก่เนาะนะครับซึ่ง พี่บอลเนี่ยก็ก็ก็เป็นเต็งของงานนี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะอ่าก็รู้จักกันดีนะครับแล้วก็มาเป็นในส่วนของพญาไก่นะครับที่เดินค่อนข้างเดินในส่วนของแก๊งซ้ายฮะเม็ดซ้ายม้าซ้ายเงี้ยครับจัดจ้านมากนะครับพี่คนนี้อ่าผมเคยเห็นเขาเดินอยู่นะครับก็สนุกครับผมผมรับประกันเลยว่าคู่นี้สนุกแน่นอนนะครับอ่ามือใหญ่ทั้งคู่เลยเนาะ รีบไปชมเกมกันเลยดีกว่า ฝ่ายขาวนะครับเป็นพี่บอลเนาะนะครับพี่บอลวโรฒม์นะครับเปิดเป็นมาตรฐานครับผมเป็นเบี้ยของไม้ยงขวานะฮะ อ่าแล้วนี่ครับเป็นไงนะครับแค่เปิดตัวแรกก็แปลกแล้วนะครับเป็นในส่วนของโคนนะครับผมอ่าโคนทางด้านซ้ายนะครับซ้ายของฝั่งพี่บอลอ่านะครับนั่นก็คือหมายถึงว่าเขาจะเล่นเป็นลักษณะ อ่าม้าซ้ายเม็ดซ้ายอะไรเนี่ยแหละนะครับผมอาจจะต้องเล่นแน่นอนนะครับแต่ว่าเดินทีหลังด้วยนะอ่านะครับแล้วทรงนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นลักษณะของเอาโคนมาเทียมหรือมาผูกกันนั่นเองนะฮะ อ่าตอนนี้พี่บอลก็ขึ้นเป็นม้า แล้วพญาไก่ครับขึ้นเบี้ยขึ้นมาเลยนะครับผมอ่ะจะสังเกตได้ว่าจะเป็นเป็นเบี้ยในตำแหน่งนี้นะครับเพื่อที่จะส่งขึ้นมาเนาะอ่าน่าจะเป็นเอ่อเทคนิคในการเดินทีหลังนะครับสำหรับม้าซ้ายนะครับแต่ก็ม้าซ้ายเนี่ยเดินทีหลังก็ไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่นะครับผมอ่ะแต่เนี่ยได้เห็นแล้ว แล้วพี่บอลครับยันเบี้ยขึ้นไปปกติครับ แล้วมาแล้วครับโคนดอกนี้อ่าแต่ว่ายังฟันธงไม่ได้นะฮะว่าจะเป็นม้าซ้ายหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้ารูปนี้เนี่ยมันจะออกอีกรูปหนึ่งก็คือเป็นเอ่อเป็นม้าเทียมเนาะนะครับผมเป็นเทียมกระบองคู่อะไรทำนองนี้นะ อ่ะตอนนี้นะครับผมแล้วก็เปิดขึ้นมาเป็นเม็ดครับ แล้วนี่ครับ มาแล้วฮะ อ่านี่คือเบี้ยของตำแหน่ง ม้าซ้ายเม็ดซ้ายแน่ๆนะครับผมอ่ะเป็นเทไปทางม้าซ้ายแน่นอนนะครับเป็นม้าซ้ายโคนเทียมหรือโคนผูกแน่นอนเนาะในลักษณะนี้นะครับผม อ่าได้เห็นแล้วได้เห็นแล้วเกมนี้ได้เห็นแล้ว นะฮะแล้วพี่บอลนะครับเลือกที่จะขึ้นเป็นม้าขึ้นมา และมาแล้วครับม้าตัวแรกนะครับผมอ่ะยังไม่เป็นลักษณะม้าซ้ายครับยังค่อนข้างซ่อนรูปอยู่นะครับผมโดยฝั่งพยัคฆ์ นะครับผมแล้วก็ขึ้นโคนครับโดยพี่บอล อ่าแล้วก็ขึ้นโคนมาเป็นโคนผูกครับม้ายังช้าอยู่ฮะอ่าแล้วเป็นเม็ดขึ้นมาครับผมโดยพี่ครับแล้วมาเต็มรูปแล้วฮะ นี่คือลักษณะม้าซ้ายโคนผูกนะครับซึ่งเป็นรูปรูปหนึ่งที่ค่อนข้างแน่นมากครับผม จะเป็นรูปที่เอ่อ เอ่อทำให้ขุนนะครับปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่ามีโคนนะครับเข้ามาเอ่อยัดเสริมนะครับผมอยู่ที่กลางกระดานนะครับผมซึ่งเอ่อฝั่งนี้จะแตกค่อนข้างยากกว่านะครับเพราะว่าโคนเนี่ยมามามาคู่กันนั่นเองนะครับ และพี่บอลเลือกที่จะเดินเอ่อปกติครับเดินธรรมดา แล้วกินตัดเข้าในครับผมฉบับม้าซ้ายเลยฮะกินตัดแต้มนี้นะครับจะเห็นบ่อยครับ อ่ะแล้วพี่บอลต่อม้าเข้าไปเลยครับอ่าช็อตนี้นะครับแล้วก็กินกันครับ ตอนนี้ม้าหายไปหนึ่งแล้วฮะเริ่มโล่งแล้วครับ ขึ้นเม็ดขึ้นมาปกติครับคือโดยปกตินะครับสมัยโบราณสมัยก่อนเนาะ ม้าซ้ายกับม้าขวาเนี่ยม้าขวาเนี่ยส่วนมากก็จะแบบว่ามีความเป็นรองนะครับนิดหน่อยนะครับผมกับการที่จะมาสู้กับม้าซ้ายเนาะแต่ปัจจุบันไม่ใช่แล้วมีความรู้ออกมามากมายนะครับผม ม้ายงขวาเนี่ยสู้ได้หมดเลยนะฮะ <laughs> นะครับผมอ่ะไปดูต่อครับ ขึ้นโคนขึ้น และขึ้นขุนขึ้นมาเต็มรูปครับเห็นไหมฮะ อ่าเป็นโครงสร้างที่ค่อนข้างแน่นเนาะนะครับข้อดีก็คือแน่นมากนะครับการเอ่อเนี่ยมันจะไม่ค่อยเปราะแหละแต่ว่าข้อเสียก็คืออาจจะถ้าช้านะครับสมมุติว่าตัวนี้ช้านะตัวนี้ก็จะช้าไปด้วยนั่นเองนะครับผมก็คือถ้าช้าช้าสองตัวเลยนะครับไปไม่ได้ก็ไปไม่ได้ทั้งสองนะฮะอ่าก็ต้องเลือกเล่นเอาครับและขึ้นขุนขึ้นมาครับช็อตนี้ และเลือกที่จะเป็นปูเบี้ยริมครับอ่า โอ้โหครับแล้วปูเป็นสามเบี้ยขึ้นไปเลยครับอาจจะสังเกตได้ว่าเขาจะมาฝั่งนี้เนาะอ่าตามฉบับครับเพราะว่าขุนอยู่ตรงนี้นะครับสมรภูมิมันก็ต้องอยู่ตั้งแต่แถวนี้แหละอ่ามันก็ต้องอยู่โซนนี้นะครับทั้งโซนนะครับก็เลยรีบปูขึ้นไปนะครับโดยพี่บอลนะครับ แล้วพญาไก่ครับกินตัดออกเลยนะครับผมอ่าจริงๆช็อตนี้นะครับก็ ไม่ค่อยได้เห็นการกินตัดออกมาเท่าไหร่นะครับผมแต่ช็อตนี้กินตัดปูม นะครับ พอกินตัดเสร็จแต้มต่อไปนี้ครับไม่น่าเชื่อว่าจะเห็นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูครับแต้มนี้ผมก็ตกใจนะครับผมอ่ะดูนะฮะ แทงตูมเลยครับซึ่งช็อตนี้ ช็อตนี้เป็นช็อตที่ เอ่อ จอมสินะครับสองเบี้ยนะครับแลกกับเม็ดหนึ่งตัวนะครับโอ้นะครับผมคือเอ่อช็อตนี้เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ย ฝ่ายขาวจะได้เปรียบเนาะเพราะว่าเอ่อได้กินได้กิน สองเบี้ยเลยนะครับผมโดยใช้เม็ดเข้าไปแลกแล้วก็มีเอ่ออนาคตนะครับผมมีเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะใช้สองตัวเนี้ยขึ้นมาเป็นกำลังรบในครั้งต่อไปนั่นเองนะครับแน่นอนว่า ซัดแน่นอนนะครับผมอ่าแน่นอนนะครับแต่ว่าเกมนี้เดี๋ยวไปดูกันนะยาวๆเลยนะอ่าเพราะว่าการที่กินสองเข้าไปนะครับข้อหนึ่งคือขาวจะไม่มีเม็ดเนาะอ่าข้อหนึ่งนะครับขาวจะไม่มีแต่แดงมีเม็ดแต่ขาวเนี่ยมีกำลังพลนะครับที่พร้อมจะไปทำเป็นประโยชน์ในอนาคตข้างหน้าแต่ถ้าเกิดว่าแดงนะครับสามารถคุมสองตัวนี้ได้นะครับผมขาวจะเป็นรองทันที นะครับอันนี้เป็นเกมของอนาคตเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นแต้มที่ถูกถอดกันมาหรือเปล่านะครับผมเลยมีการแทงแบบนี้นะฮะอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับผมวิเคราะห์ไปตามเกมเนาะอ่านะฮะผิดถูกยังไงขออภัยด้วยนะครับ และยันโคนขึ้นมาครับอือหือนะครับกลายเป็นเอ่อช็อตนี้นะครับเป็นแท่นที่สวยงามเลยของแดงเลยนะฮะเป็นแท่นสวยงามเลยนะครับพี่บอลก็เริ่มนี้เอ่อช่วงนี้นะครับผมจะเป็นช่วงที่พี่บอลเนี่ยจะเริ่มใช้ความคิดในการเค้นละอ่าเพราะว่าช็อตนี้จะมี detail แยกออกไปเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่บอลจะเริ่มใช้เวลาตรงนี้นะครับผมในสนามแข่งเนาะจะเริ่มเค้นละจะมีการเดินที่ช้ามากยิ่งขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็ขึ้นโคนไปครับคือการขึ้นโคนมาตำแหน่งนี้เพื่อที่จะหนึ่งกันโคนลงตรงนี้เนาะในอนาคตแล้วก็สองเนี่ยพร้อมที่จะมาเสริมนะครับ พวกนะครับคือไอ้พวกนี้ถ้าไปเมื่อไหร่อ่ะถึงหกเมื่อไหร่อ่ะยังไงขาวชนะแบบฟันธงได้เลยนะครับ แต่ว่าในช่วงนี้มันก็ต้องมันก็ยังช้าอยู่เนาะอ่าเพราะว่ามันเป็นเบี้ยคว่ำนะครับผมกว่าจะไปหงายนะครับอ่าแต่ถ้าแดงเนี่ยคุมไม่อยู่ก็แดงยังไงก็เสียเปรียบฮะ และ เรือแดงนะครับผมอ่าเรือของพญาไก่นะครับเลื่อนลงมาแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าจะเอาคลองนี้ครับช็อตนี้พี่บอลก็คิดอยู่แป๊บ อ่าว่าจะเล่นตำแหน่งไหนก็เอาเรือมาด้วยเหมือนกันนะครับผมแล้วช็อต เปิดตูมเลยฮะนี่นะครับผมทำให้พี่บอลต้องเอาม้านะครับผมกลับมานะฮะและไปครับนี่ครับช็อตนี้ฮะ เริ่มมีลูกจับครับ นี่เป็นเอ่อเหมือนเป็น เอ่อเทคนิคการเดินของทาง พี่กมลเขานะครับผมอ่าคือจะมีจะมีลูกที่แบบว่ามีมาจับมาจุ๊บมาจิ๊บอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่าในการที่ยอมเสียเบี้ยสองตัวนี้ไปนะครับผมก็จะได้เป็นในส่วนของแท่นคืนเข้ามานะครับแล้วก็จะได้เป็นในส่วนของการ บุกสวนกลับเข้ามาเห็นไหมฮะ อ่านะครับมันก็มันก็มีประโยชน์ของเขานะฮะอ่ามันมีมันมีสูตรมีแต้มของเขาอยู่นะครับผมพอมาจับช็อตนี้อ่ะพี่บอลก็ต้องมานั่งดูแล้วครับว่าเอ่อช็อตเนี้ย จะชุลมุนไหมนะครับผมจะตัดกันมั่วจะสู้อะไรกันได้ไหมนะครับผม พี่บอลเลือกที่จะเอ่อสวนนะครับขึ้นไปโดยการไปจับจุดอ่อนที่โคนในตำแหน่งนี้ฮะ อ่าแน่นอนว่าเอ่อก็ต้องผูกโคนก่อนโดยการเอาเรือนะครับผมมาผูกนะครับจริงๆช็อตนี้มันจะมีช่วงช็อตเสียเวลาเนาะนะครับแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าช่วงไหนที่เสียเวลาไปมากๆเลยนะครับผมอ่า เอ่อ พี่บอลนะครับจะคิดค่อนข้างนานนะฮะ แล้วก็ช็อตนี้นะครับ เลือกที่จะกินครับ แน่นอนว่าใช้ครับ และพี่บอลนะครับ เลือกเอาเรือนะครับ ตีลุกหนึ่งทีเพื่อที่จะให้ได้คลองนี้นั่นเองนะครับ นะ ข้อดีก็คือได้แล้วหนึ่งคลองนะครับ หนึ่งคลองนะครับ นะ พี่กมลกลับมาครับ ปกติครับ ตรงนี้ยังวิกฤตอยู่นะ อ่า ตรงนี้ยังอยู่นะครับ ซึ่งเบี้ยตัวนี้รอย รอยนานมากเลย <laughs> นะครับ เอาละครับ ช็อตนี้ครับ อ่า ช็อตนี้พี่บอลก็คิดอยู่พักหนึ่งนะครับ แล้วก็จิ้มโคนเข้าไปเลยนะครับ อ่า จิ้มโคนตูมเข้าไปเลยนะครับผม เพราะว่าช็อตนี้ก็ เอ่อ น่าจะมีอะไรเล่นอยู่นะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวมัน อ่า ถ้าไม่ได้กินกันตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวมันจะมีกินกันตรงนี้นะฮะ อ่า ใส่ ใส่ตูมเข้ามาใช่ไหมฮะ ใส่ตูมเข้ามามีสับ แล้วก็มีค่อมอะไรเงี้ยนะครับผม คือมันน่าจะแบบเละเทะอยู่นะฮะ น่าจะเละเทะอยู่ อ่า อ่า พญาไก่นะครับผมก็คิดอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะไม่เล่นนะครับ ในส่วนของแต้มชุลมุนเนาะ ก็กินตัดไปเลยดื้อๆนะ อ่า แล้วก็ได้ อ่า จังหวะเอาโคนนะครับผมยันหน้าขึ้นมาพอดีนะครับผม อ่ะ นะครับ แล้วก็พี่บอลก็คิดไว้แล้วตอนนี้นะครับ ก็ได้ตำแหน่งเหมือนกันเนาะ อ่า ได้ ได้ช็อตที่จะหนีไป แล้วก็ไปตีลุกไปโจมตีได้เหมือนกัน นั่นก็คือ เลื่อนเข้าไปนะครับผม และช็อตนี้นะครับผมเป็นช็อตที่ ต้องบอกว่าต้องปรบมือเลยนะครับผมว่าจังหวะสวยจริงนะครับผมในการเดินโคนเดินอะไรขึ้นมาในแบบเนี้ย อ่า เหมือนจะไปเหมือนจะไม่ค่อยดีนะครับ เหมือนจะออกทะเล แต่ว่าไอโคนตัวนี้กลายมาเป็น มา save ครับ มา save ไอตัวได้เปรียบของทางพี่บอลเขานั่นเองนะฮะ อ่า ทำให้ ต้องเลื่อนเรือลงมาใช่ไหมฮะ อ่า พอเลื่อนเรือลงมาเสร็จ อ่า พี่กมลจับจุดอ่อนเลยเห็นไหม เห็นไหม มันก็ต้องแบบกลับ กันใหม่ เนี่ยฮะ แล้วก็แทงขึ้นไปก็ไม่ได้นะครับ แทงขึ้นไปก็มีเสียอีก คือ ก็ยัง ยังไม่มีอำนาจในของเบี้ยสองตัวนี้นั่นเองนะครับ อ่า ถือว่า เอาเรื่องนะครับผม ถือว่าเดินได้ค่อนข้างเยี่ยมเลยนะฮะ และโยกม้ากลับมาแต้มนี้ฮะ เห็นไหมฮะ โยกม้ากลับมาแต้มนี้จะแทงโคนอีกแล้วนะครับผม เรียกได้ว่าแบบมีลูกต่อย มีลูกแย็บตลอดเวลาเลยนะครับผม อ่า มี มีแบบ โอ้โห นะครับ ก็ทำให้พี่บอลนะครับต้อง โคนขึ้นไปเนาะ เพื่อที่จะถ้าเกิดโดนเสียบเนี่ย เอาเรือ เอาเรือนะครับผมวิ่งมานะครับ ก็ยังผูกเบี้ยได้อยู่ อ่า ก็ยังผูกเบี้ยได้อยู่ ปั้งเข้ามาเสร็จนี่ครับผม อ่า แล้วก็พี่บอลก็ เอ่อ เลื่อนมาตำแหน่งนี้กด อ่า ได้ ได้โจมตีอีกนะครับผม โอ้โห เรียกได้ว่าแบบว่าใส่มาใส่กลับนะครับผม อ่า มีต่อยสวนไปบ้างนะฮะ และนี่ครับเห็นไหม มาจับอีกแล้วฮะ นี่เป็น tempo ของฝ่าย เอ่อ พี่กมล โดยแท้เลยนะครับ อ่า อันนี้ต้อง ต้องปรบมือนะฮะ อ่า เดินแบบว่ามี tempo ให้ได้ตลอดเลยนะครับ นี่เลยครับผมยอมครับ พี่บอลบอกไม่ได้แล้วครับ เอาไปเลยนะครับ อยากได้เอาไปเลยนะครับ ปั้งเข้าไปครับผม อ่า หนึ่งเบี้ยครับ เพื่อที่จะ เปิดโคนครับ นี่พี่บอลก็มีหมัดมีศอกอยู่พร้อมนะครับผม อ่ะ ช็อตนี้ทำไงฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ากินเข้ามาเนี่ยเหมือนจะ มีกินติดม้าแล้วลากเข้ามาโจมตีได้หรือเปล่าอ่าอันนี้ผมวิเคราะห์เองนะครับ <laughs> นะฮะบางคือคู่นี้ก็เป็นคู่ที่วิเคราะห์ยากเนาะนะครับผมเพราะว่าเขาระดับมือใหญ่ๆระดับเซียนเบอร์ใหญ่ๆเลยนะครับบางทีผมก็วิเคราะห์ถูกวิเคราะห์ผิดนะครับ อ่ะตาต่อไปครับ นี่ครับผมพี่กมลถอยโวนกลับไปเลยครับให้ไปเลยนะครับม้าไม่กลัวฮะเพราะว่าเดี๋ยวพอกินเข้าไปใช่ไหมมาตีค่อมนะครับอ่าตีค่อมเพื่อที่จะเอาม้าเอาเรือกลับคืนได้อีกแล้วตรงนี้พังหมดนะครับกลายเป็นสุดท้าย มาได้เปรียบเม็ดนะอ่าเอาสินะครับผมอ่ะไม่ได้หรอกผมแน่นอนว่าต้องไปครับอ่าพยายามหาให้ได้ก่อนนะอ่าคือถ้าสองตัวเนี้ยไปถึงหกอ่ะยังไงก็ฟันธงชนะไปเลยดีกว่านะครับผมแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้เนาะ นี่ครับผมเห็นไหมยังมีลูกกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกักวนอยู่นะฮะ พี่บอลก็หลบลงมา และนี่ครับผมไม่ให้หงายฮะอ่าแล้วแทงตัวนี้ไม่ได้อีกโอ้นะครับวุ่นวายจริงๆอ๋อนี่เลยแล้วกันนะครับผมเอาหมดเรื่องกันไปนะจะได้ปลดไปนะครับมันจะได้ไม่วุ่นวายนะครับชีวิต อ่ะก็กินกันตอนเนี้ย หมากมันเริ่มน้อยลงเรื่อยๆนะครับผมอ่าหมากมันเริ่มน้อยลงเรื่อยๆนะครับก็เป็น จุดที่มันจะเริ่มไปทางเสมอนะครับผมอ่าแต่ว่าไอ้ตัวนี้ก็ยังอันตรายอยู่นะครับคือถ้าคุมไม่อยู่แพ้แน่นะครับคุมไม่อยู่แพ้แน่นะครับอ่ะก็กินเข้าไปคือช็อตนี้จะเลือกเป็นเรือก็ได้หรือว่าเป็นม้าก็ได้หรือว่าเป็นเบี้ยก็ได้นะครับผมแต่ว่าช็อตนี้มันจะเป็นแต้มเอ่อเหมือน tempo ของฝ่ายพี่บอลเนาะเลยต้องใช้เบี้ยกินเข้าไปเพื่อให้ให้เขาขยับแต่ม้าเท่านั้นนะครับอ่าพอเขาขยับม้าเสร็จปุ๊บ อ่าทีนี้ต้อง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 ดูแล้วว่าจะเดินอะไรต่อนี่เลยนะครับ อ่าลอยลอยเบี้ยใส่เข้าไปเลยนะครับผม แล้วก็กินอีกนะครับผมซึ่ง ยิ่งกินยิ่งน้อยลงเนาะตัวละครมันก็ยิ่งน้อยลงเรื่อยๆนั่นเองนะฮะอ่าตัวละครก็จะยิ่งน้อยลงเรื่อยๆนั่นเอง พี่บอลนะครับผมก็เลือกกินตูมเข้าไปนี่ครับแม่มียัดขุนเข้ามาค่อมด้วยโอ้โหพระเจ้าช่วยนะฮะ โอ้โหนะครับแม่มี ต่อยมาต่อยกลับจริงๆครับนี่ถือว่ามันนะครับผมในคู่ ทำให้พี่บอลต้องเซม้ากลับมาผูกเรือนะครับผม นะครับแล้วก็แตะเรือหนึ่งทีครับออกคลองแล้วฮะ เรียกได้ว่าไม่ไม่เฝ้าแล้วฮะได้สวนหมัดแล้วครับช็อตนี้ครับ นี่เลยนะครับหงายสู้ครับบอกรุกก็รุกมาเลยไม่กลัวครับเพราะว่ามีเอ่อศอกเหมือนกันครับพี่บอลเนี่ยศอกตูมเข้านี่ก็เจ็บปวดรวดร้าวพอสมควร ลุกอยู่แล้วฮะลุกขุนไม่ติดถึงเรือยังไงก็เอาอยู่แล้วครับช็อตนี้ลุกตูมครับอือหือนะฮะ โอ้ทำให้พี่บอลต้องเซครับเซขุนครับ แล้วโยกม้าครับออกมาจากตาที่จะโดนลุกฮะ โอ้โหแล้วช็อตนี้ก็เดี๋ยวถ้าเกิดม้าตัวนี้ออกนะหายนะครับผมมีหลายช็อตนะต้องระวังนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีแบบปุ้งปังอะไรตรงนี้หรือเปล่านะเออนะครับผมหลากหลายนะครับม้ากับเรือใกล้ถึงขุนแล้วเนาะอ่านะฮะ นี่เลยเอาสิหมดเรื่องกันไปเอาหรือเปล่านะครับอ่าเพราะว่าอ่าตัวนี้นะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นไปนะครับผูกกันได้นะครับผมเออนะครับแล้วก็ตรงมาตัวนี้ด้วยนะครับอ่าน่าจะเล่นเป็นลักษณะนั้นเนาะก็น่าจะเอ่อน่าจะสู้กันได้เลยแหละ ไม่เอาครับอ่าไม่เอาครับอ่าช็อตเริ่ม ช่วงนี้จะเริ่มแบบว่ามีแต้มอะไรแล้วนะอ่าจะเริ่มแบบมีนู่นมีนี่มีนั่น นี่ครับอ่าพอกดช็อตนี้นะครับผมไม่มีการผูกซ้ำแล้วฮะ สวนเลยนะครับผมต่อยมาสวนกลับเลยครับ นะครับแล้วมาในช่วงนี้นะครับผมเป็นช่วงที่ค่อนข้างหมากเขาเรียกว่าช่วงหมากคลายเนาะนะครับคือตัวมันโล่งๆแล้วนะครับก็อาจจะเป็นผลที่ออกเสมอได้ค่อนข้างสูงครับและตอนนี้เนี่ย คือต้องบอกว่า เอ่อเวลานะครับผมห่างกันค่อนข้างเยอะครับอ่าถ้าเห็นในกระดานจริงเนี่ยอ่าถ้าเราไปดูนะครับผมในส่วนของกระดานจริงเนี่ยพี่บอลนะครับช่วงนี้เนี่ยก็เอ่อออกแนววิกฤตแล้วนะฮะเพราะว่า ใช้เวลาในการเค้นนะครับผมเค้นแต้มช่วงกลางกระดานเนี่ยไปเยอะมหาศาลนะครับมากมายเลยทีเดียวนะครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่า เอ่อเสี่ยงครับเสี่ยงเข็มตกมากครับผมในกระดานเนี่ยจะเห็นเลยว่าจะเห็นได้ชัดเลยนะครับผมว่าเอ่อเวลานะครับมันห่างกันมากจริงๆนะครับ ถอยเม็ดครับผมแล้วช็อตนี้จะทำไงครับตัวนี้นะครับหรือจะเอาตัวนี้เอายังไงดีฮะ พี่บอลบอกเอาแล้วครับคือช็อตนี้น่าจะเป็นช่วงของการละลายทิ้งหมดแล้วคือก็คือแบบว่า เอ่อน่าจะเอาเสมอละเพราะว่าในเรื่องของเวลาด้วยนะครับอ่า นี่ครับแล้วก็กินเข้าไปครับ แล้วพี่บอลเลื่อนกลับมาครับเพื่อที่จะมาผูกตัวนี้แล้วก็กินตัวนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมแน่นอนว่าแดงนะครับเลือกที่จะ ไล่มาครับในแต้มนี้เนาะอ่ะแต้มนี้พี่บอลก็เลือกกินเข้าไปนะครับผมเพื่อที่จะแย่งกันนั่นเองนะครับแล้วก็ช็อตนี้นะครับ ช็อตนี้ผมไม่รู้จริงๆนะไม่ทราบจริงๆนะครับผมอ่ะผมอาจจะมองไม่เห็นนะครับเรื่องของแต้มนะฮะคือเอ่อพี่กมลนะครับผมพญาไก่นะครับไม่ได้กินเบี้ยตัวนี้เข้าไปครับ อ่านะครับผมกำลังกำลังดูอยู่ครับว่าเป็นแต้มเอ่อศอกหรือว่าอะไรตรงไหนบ้างนะครับผมก็เอ่อส่วนตัวยังมองไม่เห็นนะครับผมอ่าว่าแบบว่ามันจะมีแต้มคอมโบตรงไหนบ้างนะครับผมเช่น ตรงนี้เหรอนะครับจับเม็ดหรือเปล่านะครับแล้วก็มาตีลุกหรือเปล่า นะครับอืมนะครับผมไม่แน่ใจจริงๆเนาะนะครับหรือว่าจะเป็นยังไงดีอ่ะเอ่อผมไม่แน่ใจครับไอ้ช็อตนี้ไม่รู้จริงนะครับแต่ว่าพญาไก่นะครับไม่ได้กินเข้าไปนะฮะ อ่าเอาเรือนะครับผมเลื่อนขึ้นมาจับม้าครับผมอ่าเลื่อนขึ้นมานะครับพี่บอลก็เลือกที่จะเลื่อนครับอ่าเลื่อนตัวนี้ไปนะฮะ แล้วก็ขุนนะครับมาติดครับ อ่าแล้วช็อตนี้จะเป็นช็อตโยกครับคือช็อตนี้นะครับผมทุกคนนะครับต้องอ่าสังเกตให้ดีๆนะครับ สังเกตทางฝั่งของพี่บอลให้ดีๆนะครับว่าการโยกในช่วงปลายกระดานแบบนี้นะครับมันมี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรมันมีนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็พลาดก็คือแพ้ได้เลยนะครับผมช่วงโยกแบบนี้นะครับผมเป็นช่วงที่น่าศึกษาและเรียนรู้มากนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับวิกฤตครับเวลาน้อยฮะอ่าสองเนี่ยต้องมีความรู้และเชี่ยวชาญในช่วงปลายกระดานมาก นะครับไม่งั้นเนี่ยไม่ได้เลยนะครับเกมนี้เนี่ยออกแพ้ได้เลยนะครับเข็มตกได้เลยนะครับแล้วก็เผลอๆจะแพ้ตัวละครได้เลยนะครับแบบโดนลุกคาดโดนอะไรเพราะว่าเวลามันน้อยใช่ไหมฮะอ่าไปดูครับสังเกตดีๆฮะ แตะเรือมาจับเบี้ยครับแล้วต้องคิดให้ เอาเรือมาผูกพร้อมกับจับม้าครับ แล้วก็ พี่กมลนะครับเดิน มานะครับผมและนี่ต้องเลื่อนไปเห็นไหมฮะ เลื่อนมานะครับผมเกาะปั้งนะครับมีเปิดนะถ้ากินเบี้ยเข้ามานี่ กินเรือเออเป็นไงนะครับช็อตเล็กๆมีแต้มอยู่เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะระวังนะครับผมแล้วพอเลื่อนเรือมาตำแหน่งนี้นะครับเท่ากับเบี้ยตัวนี้ไม่เสีย ตั้งนะครับยัดขึ้นไปได้อีกนะครับพอจะเสียนะครับได้เบี้ยตรงกลางกระดานคืนนะฮะเนี่ยได้ tempo ได้อะไรกลับเลยนะครับผมนี่คือเอ่อการเดินของพี่บอลนะฮะ อ่าแล้วพอแตะขึ้นมาจังหวะนี้ให้เม็ดเลยฮะอ่าให้เม็ดเลยนะครับเพราะว่าเอ่อม้าขาดอยู่เนาะม้าขาดอยู่นะครับบอลเลือกที่จะเอามาผูกม้าให้เรียบร้อยนะครับผมทิ้งเท่ากับทิ้งเนาะเพราะว่าตัวละครตอนเนี้ยมันออกเสมอแล้วนะครับผมอ่าแต่ว่า ช็อตเนี้ยแดงเนี่ย ว่าพี่กมลเนี่ยเอ่อเวลาเหลือเยอะแบบเยอะมากครับอ่าคือเยอะในระดับที่ว่าสามนาทีต่อสิบสี่นาทีได้เลยอ่ะอ่านะครับเยอะประมาณนั้นเลยนะครับผมจำตัวเลขเอ่อของจริงไม่ได้นะครับแต่ว่าคร่าวๆในหัวเนี่ย ประมาณนั้นเลยความห่างของระยะเวลาครับเรียกได้ว่าพร้อมที่จะเข็มตกเสมอนะครับพี่บอลนะครับแล้วก็เดินเม็ดครับแล้วก็เห็นไหมฮะ ไม่ได้กินเบี้ยไม่ได้อะไรผมอ่าเดินไปนะครับผม เดินเบี้ยไปได้เลยนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยแดงนะครับผมเลือกที่จะรวมพวกก่อนนะฮะอ่าเลือกที่จะรวมพวก นะครับผมและแทง ผูกขึ้นไปครับโดยพี่บอลนะครับตอนนี้เนี่ยไอตัวนี้นะครับถ้ามีพลังทั้งสามตัวเนี่ย เบียดกลับมาได้เลยนะอ่านะครับน่ากลัวนะ นะครับแล้วตอนนี้ครับเริ่มต่อแล้วฮะ พี่บอลบอกเอาสินะครับผม <laughs> นะครับเวลาก็น้อยอยู่แล้วนะครับถ้าอย่างนี้คิดง่ายเลยนะครับผมยิ่งไวเดินแบบ speed ครับ เพราะว่าตัวละครน้อยมาก นี่ครับหงายตูมเข้าไปครับแล้วนี่ครับบล็อกเรือไว้ อ่าแล้วพี่บอลเดินเอ่อขุนขึ้นมาช็อตนี้นะตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปนะครับผมจะ เอ่อพากในสถานการณ์จริงแล้วกันก็คือเขาจะเดินกันเร็วมากอ่าเขาจะเดินกันเร็วมากนะครับผมจะขึ้นเป็นภาคแบบเกมเร็วแล้วนะอ่านะครับจับตาดูให้ดีนะครับเขาเดิน ช็อตนี้เนี่ยมันเหลือประมาณแค่ สองถึงหนึ่ง นาทีเท่านั้นน่ะคือต่อ move เนี่ยมันจะต้องไปแบบเป็นเสี้ยววิปุ๊บปุ๊บปุ๊บเท่านั้นนะครับถึงจะทันเนาะอ่ะนะครับ เอาละครับตอนนี้นะครับตาต่อไปพี่กมลสามารถคิดนานได้เนาะเหลือนาทีเป็นสิบนะครับสบายนะครับก็เลือกที่จะค่อยๆเอาขุนมาเบียดนะครับน่าจะไล่เขาเลยนะครับใจคอนะครับนี่นะครับไม่ได้ดูเลยนะครับผมจะไล่เลยนะครับเพราะว่าเวลาเหลือเยอะ แล้วก็พี่บอลต่อเรือทิ้งครับช็อตนี้นะครับหลบนะครับพี่บอลเดินเม็ด นะครับเลื่อนเรือหลบไปพี่บอลเลื่อนเรือปรับปรับมาแล้วตอนเม็ดขาดครับดึงไป กลับมาตอนนี้จะซ้ำแล้วไม่ พี่กมลนี่ดึงกลับ แล้วก็เลื่อนเรือออกมานะครับผมโอ้โหเป็นไง คือตอนนี้เนี่ยพี่บอลเลือกที่จะเล่นเป็นแบบว่าลึงได้นะอ่านะครับจะดึงล้อก็ได้ ขาดครับผูกเม็ดทัน ก็เหมือนจะเอาขุนมาแปะนะครับผม หลบมาเปิดลุกได้อีก <laughs> นะครับเรียกได้ว่าร้ายจริงๆฮะ ดีฮะโอ้โหดูครับแล้วเม็ดมันไม่ตรงกันเนาะมันโอ้โหมันเดิน นี่ครับแล้วเลื่อนเรือกลับมาจะโยกครับนี่ ทีเสมอครับไม่เอาบอลบอกจะไล่แล้วครับเพราะว่าตัวละครรวมได้แล้วเอาแล้วยังไงครับหลบเม็ดหนึ่ง ตีเรือกลับเข้ามาตีเม็ดกลับเข้ามาครับตีลุก อ่าพี่บอลบอกเลื่อนเรือเลยนะครับผม เลื่อนเรือลุกครับแล้วไปนะครับผมเดินขุนขึ้นไปนะฮะอ่าพี่บอลเดินขุนขึ้นมาพี่บอลเดินเรือตบกลับมา เนี่ยครับเป็นการโยกกันอยู่ อ่าแล้วก็ตีลุกครับผมเห็นไหมค่อยๆแล้วค่อยๆไล่เข้าไปแล้วเห็น อ่าเนี่ยเห็นไหม จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วนะครับผมอ่าครับช็อตนี้ยังไงเบี้ยวนิดๆโอ้โหโดน ผูกโอ้โหนี้เลยนะครับผมแล้วก็เลื่อนมาแบบนี้ตีลุกครับเม็ดจะ ไม่ให้ครับกลับมาผูกใหม่นะครับผมแล้ว ไปโดยพี่พญาไก่ครับ แล้วตอนนี้หงายได้หนึ่งตุ เอาแล้วตีลุกให้กินฟรีครับแล้วตอนนี้ใช้เม็ดนะครับไล่บี้ครับเม็ดผูกครับผมอ่าโอ้โหนะครับเรียกได้ว่า มากครับช็อตนี้นะครับตอนนี้เหลือเวลาน้อยเหลือเวลาน้อยมากครับต้องรีบเดิน อ่านะครับผมแล้วก็ช็อตนี้นะครับผมเอ่อต้องบอกว่าพี่กมลนะครับผมเขาสามารถที่จะเดินช้าได้เนาะเวลาเขาเหลือเยอะนะฮะ นะพี่บอลเนี่ยแหละครับจะต้องแบบเดินให้เร็ว เร็วเท่าที่จะทำได้นี่คือ นี่คือเขี้ยวเล็บนะครับผมในช่วงของปลายกระดานเนาะนะครับนี่สถานการณ์จริงที่คุณต้องเจอนะครับเวลาไปแข่ง นะฮะอ่านี่คือมันเป็นบทพิสูจน์เลยนะครับผมว่าทำไมเราถึงต้องฝึกปลายกระดานนะครับทำไมเราถึงต้อง เอ่อฝึกการไล่นะครับหรือว่าฝึกหมากกลอะไรต่างๆเห็นไหมมันจะมันจะเข้ารูปหมากกลได้บ้างในบางครั้งนะครับผมอ่านี่คือความชำนาญล้วนๆนะครับผมใครจะไปเดินได้แบบนี้นะฮะอ่าเดินแบบเสี้ยววิเสี้ยววิเนี่ยโดยที่แบบไม่โดนไม่โดนอะไรเลยนะครับอีกฝ่ายหนึ่งได้คิดนะครับผมแล้วเราก็เอ่อคนที่มีเวลาน้อยเนี่ยจะไปคิดในช่วงของฝ่ายคู่ต่อสู้ที่กำลังคิดนะฮะอ่านี่คือเอ่อแดงเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่อยากจะเอาชนะเวลาด้วยนะอ่านะครับผมเพราะว่ามันมีมันมีช็อตที่แบบว่าเอ่อไม่ได้ล้อกันนะครับ ต้องเอาตัวรอดให้ได้ใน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 ช็อตแบบนี้นะครับนี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่แบบว่าระดับเซียนเขาต้องเจอเนาะมันเป็นเขี้ยวเล็บในสนามนะครับอันนี้คือแบบเราต้องเรียนรู้ไว้เลยเนาะนะครับมาไปดูกันต่อใน The Flash เนาะนะครับตาต่อไปครับพี่กมลเดินเอาแล้วครับเห็นไหมฮะเดินเร็วมากครับผมอ่าพี่บอลจะเดินเร็วมากๆเลยนะครับผม แล้วก็เนี่ยฮะเห็นไหมเขาจะตบปุ๊บพี่บอลเลื่อนปั๊บทันนะครับผมเนี่ยลุกตูมเข้าไปนะครับผมพี่กมลปุ๊บกดทันทีเห็นไหมฮะความไวครับ The Flash เลย นี่นะครับผมขยับขุนปุ๊บขยับเม็ดทัน นี่เห็นไหม คือแบบ สมองนี่รันแบบตุ้มตุ้มตุ้มเลยนะครับผมอ่ะ แล้วก็ลุกเสร็จปิดเห็นไหมครับคือโหแบบทุกอย่างไวมากครับ reflex นะครับ อ่านะครับก็ช็อตนี้จะเริ่มเป็นในส่วนของแบบว่าอ่าใกล้จะล้อกันแล้วใกล้จะล้อนะครับผมอ่านะครับเนี่ย คือช็อตนี้ได้บีบนะ เห็นไหมฮะการโบก อะไรนะเนี่ยเด็ดแตะนะได้กินด้วยนะครับผมนี่นี่จะได้ไล่แล้วนะเออนะครับอีกนิดเดียวนี่ขุนติดตามเลยนะครับผมนี่เห็นไหม นี่นะครับหนึ่งทีนะครับผม เห็นไหมนี่เห็นไหมจะได้ตกตาม นี่ก็ขยับออกไปนะครับ ก็แน่นอนว่า มันมันเข้าไม่ได้เนาะมันมันมันติดเม็ดนะครับถ้าไม่มีเนี่ยโดนแน่นอนเนี่ยผมอ่าเพราะว่ามันเตี้ยไวใน อ่า ลุกเข้าไปแล้วก็ติดรูปล้อนะครับ เนี่ย โคตรมันนะเออนะครับผมแล้วเกมนี้ได้ความรู้ด้วยนะครับผมอ่ะนะครับ ถ้าเกิดชอบนะครับกดแชร์ให้ผมด้วยนะเออนะครับจะได้มาพากย์เกมบ่อยๆนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับขอลากันไปก่อนเดี๋ยวคู่หน้าจะเป็นใครนะครับผม ติดตามกันไว้ได้เลยฮะ